1 นาทีกับกปถ.
ผู้ขับขี่บางรายต้องเตรียมอาหารหรือของว่างไว้ทานบนรถขณะขับขี่ ซึ่งนอกจากจะมีส่วนในการลดสมาธิในการขับขี่แล้ว ยังยากต่อการควบคุมเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน เพราะผู้ขับขี่จะเหลือมือสัมผัสสำหรับการจับพวงมาลัยเพียงข้างเดียว ทำให้ไม่ถนัดในการหักหลบได้ทันทีหากเกิดเหตุกระทันหัน รวมทั้งความมันของอาหารอาจเลอะเปื้อนพวงมาลัยทำให้พวงมาลัยลื่นกว่าปกติ จนบังคับได้ไม่ถนัดอาจเกิดอุบัติเหตุได้ นอกจากนี้คุณผู้หญิงที่นิยมแต่งหน้าบนรถขณะรถติดอาจเป็นสาเหตุให้เกิดอุบัติเหตุได้เช่นกัน เพราะหากยังแต่งหน้าไม่เรียบร้อย แต่ต้องออกรถ ผู้ขับขี่ก็จะพะวักพะวงกับใบหน้าและอุปกรณ์แต่งหน้าที่ถืออยู่ ทำให้สมาธิในการขับขี่ลดลง และบางครั้งอุปกรณ์การแต่งหน้า เช่นลิปสติก ตลับแป้ง อาจตกหล่นบนพื้นขณะรถวิ่ง ยิ่งทำให้เสียสมาธิในการขับขี่ จนอาจก่อให้เกิดอุบัติเหตุได้เช่นกันค่ะ
ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน กรมการขนส่งทางบก กระทรวงคมนาคม